พัดลมมิตซูบิชิอิเล็กทริกไมวินดี้ ปั๊มน้ำลัคกี้โปร สินเชื่อเช่าซื้อและลิสซิ่งโดยกรุงไทยธุรกิจลิสซิ่ง
แสดงแล้วนะครับเกมพันหน้าเอื้ออาทรเมื่อกี้ดูกันไปแล้วของคู่ของคุณจตุรงค์กับคุณนุ้ย
ครับ เรียบร้อยครับ ครับ
นะฮะ
ต่อไปเลยแก๊ปไม่เหมียวรออยู่เลยครับคุณแดนนี่คุณกอบโจ
ครับ ได้ครับ
สวัสดีครับ คุณแดนนี่คุณกอบโจ
ครับนี่จริงแล้วต้องบอกว่าไอ้รูบิกนี่นะ
ครับผม ครับ
เราเล่นตั้งแต่สมัยตอนเรา
ตอนเด็กๆอยู่เลย
เด็กๆแล้วครับ
แต่มันก็คลาสสิกนะพี่นะอยู่มาสามสิบปีได้ไหมของพวกนี้นะ
โอ้ยเกินเกินกว่านั้นพี่ว่าต้องมีสี่สิบ
ครับ ครับ
หรอ
ครับ
พี่ว่าต้องมีสี่สิบ
วันนี้ครับข้อมูลของเราสองคน
แต่ผม ทำไมฮะทำไมครับ
มีโทรศัพท์มาที่ออฟฟิศ
อันนี้เป็นศิลปะไทย
อ๋อ
ศิลปะไทยก็ศิลปะไทยก็มี
เป็นดนตรี
ถ้าพี่เคยจำได้นี่ย้อนกลับหลังไปสามปีน้องกลุ่มนี้เคยมาแล้วเป็นขิมที่เป็นเป็นวงอะ
ดนตรี
ขิม
ขิม
อาตีขิม
ขิมเป็นวง
สุวรรณหงษ์
วงสุวรรณหงษ์
สามปีที่แล้ว
คือเล่น อ๋อโอ้โหนานแล้วนี่
อ่
นาน
หว่า
า
แล้วนี่
เขาเล่น
นาน
เออ
เป็นวงพี่น้องเขา
แล้วนานแล้ว
ฮ่า
ครับ
ครับ
ฮ่าฮ่า
เล่นขิม
แล้วก็งวดนี้เขาก็สร้างขิมใหม่ขึ้นมาตัวหนึ่ง ไม่
สร้าง
สร้าง
ไม่ไม่
ขึ้นเลยเหรอ
สร้างใหม่เลย
ออกแบบ
ไม่ได้ไม่ได้
ก็ไปซื้อได้
ใหม่
ไม่ได้
นี่หว่า
ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ทำไมอ่ะ
เขาวิเคราะห์ของเขาแล้วว่า
อืม
เส้นสายของมันเนี่ย
อืม
เขามีการปรับเพิ่มปรับลดอะไรของ
ใช่
ปรับ
เขา
พี่
เสียงเหรอ
เพื่อให้ขิมตัวนี้
มุมของมัน
มาเล่นกับ ดนตรีสากลได้
สมัยใหม่
อันนี้เขาเลยไปไปปรับไอ้ไอ้ขิมของเขา
ใช่
ไม่มีขายเขาต้องสร้างขึ้นมาเอง
สร้างขึ้นมาเอง
ใช่
อ๋อ
โอ้เก่ง
ไปไปบอกช่างที่เขาทำเขาคิดนะแล้วไปบอกออกเอาอย่างนี้เอา
เออ
ออกแบบให้เป็นแบบ
เอาอย่างนี้เอาเสียง
อย่างนี้
นี้แบบนี้
แบบนี้เอาเสียงแบบนี้ทำให้หน่อยอ่า
ใช่ ใช่ครับ ที่สำคัญขิมตัวนี้ ติดเบรกด้วย
เฮ้ย
เพื่ออะไรวะ
ขิมติดเบส
เหมือนเหมือนเวลาคุณตีแฉไอ้ที่
อืม
แล้วจับให้มันหยุด
อ่า
เขาบอกเวลาเขาตีปิ้งเสียงมันกังวานอยู่สามารถหยุดเสียงได้
ให้หยุด
ใช่
อ่
อ๋อให้เสียง
เขาคิดของ
า
มันสั้นให้เสียงมันสั้น่
เขาใช ใช่
แสดงว่านี่คุมเรื่องของจังหวะของโน้ตได้ด้วย
ใช่
เขาสามารถเลยเขาบอก
โอ
ไอ้นี่ก็ไปคิดป้ระดิษฐ์
ใช่
อ่าเรียกมาเลย
คุยกับเขาหน่อยนะพี่นะ
เรียกมาเลย
มาเปล่า
คุณคัมภีร์สุวรรณหงษ์คุณไอติมครับ
มา
เออ
สวัสดีครับน้องไอติม
ไอ
ครับผม
แนวไหม
เต็มไอเต็มอายุอะไรอายุอะไร
ยี่สิบหกครับยี่สิบหก
ยี่สิบหกยี่สิบหก
อ่า
ทำงานอยู่ที่ไหนครับคุณไอติม
อ่ารับงานเล่นอีเวนต์ทั่วทั่วไปครับ
อ๋อมีงานอีเวนต์ก็รับไป
อีเวนต์
ครับผมเล่นเล่น
ทั่วว่างั้นเถอะ
อีเวนต์ของเขาก็จะเป็นพวกเผาศพบ้าง
ตีทั่วไป
เฮ้ยไม่ใช่อันนั้นอันนั้นไม่ใช่อีเวนต์รับ
รับรับรับเขาก็รับ
จริงอ่ะ
ครับเอาทุกอย่างครับ
เล่นจนฟื้นเนี่ย
ครับผม
จริงครับพี่
ไม่ฟื้น
ครับผม
ลุกขึ้นมาเลยจ่ายค่าตัวเลยฮะ
จริง ไม่ใช่ไม่ใช่ศพหมายความว่าเล่นจนญาติฟื้น
ใคร อ๋อ
ญาติที่เมาอ่ะ
เศร้าเสียใจอ๋อ
เศร้าเสียใจเมาหลับไปปุ๊บฟื้น
ฟื้นขึ้นมาอ๋อ
อ่าเพราะถ้าญาติไม่ฟื้น
ไม่มีครับ
ใครจะจ่ายตังค์
ค่าตัว
มาเข้าก่อนวงเลยสุวรรณหงษ์นะ
สุวรรณหงษ์
อันนี้พี่พี่น้องกันป่ะ
ครับผมพี่น้องกัน
พี่พี่น้องกันหมดนะเออแล้วแล้วตอนนี้ออกมาเดียวเหรอ หรือไงพี่น้องก็ยังเล่นอยู่เหรอ
ไม่ไม่ครับ คือ เล่นอยู่ครับแบบนั้นก็เล่น
อ่า
อยากจะทำโชว์ใหม่ๆมาครับครับก็เป็นขิมที่คิดเองก็คือทำอ่ะขิมผมมีเบรกอยู่นะมีเบรกเหยียบ
ทำโชว์ใหม่ๆเออ เออ เออ เออเออเขาแน่ดิ
ครับผมแล้ว
ทำทำไมเพื่ออะไร
แล้วก็ไว้หยุดเสียงครับคือเบรกนี่ไม่ใช่เบรกรถนะครับ
เขาหยุดเสียง เออ
อ่าอ่า
เบรกเสียงครับหยุดเสียงบ้าง
ไม่ใช่ขิมเนี่ยตอนแรกอ่ะมันก็เป็นขิมอย่างนี้เราเราก็ไปรับงานแล้วก็เล่นดนตรีทางไทยทางอะไรอย่างนี้แล้ว
ครับผม ครับใช่
ทำไมเราต้องไปคิดประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ด้วยอ่ะ
ก็ทำให้มีเสียง sharp flat คือเสียงเครื่องเสียงอะไรมากขึ้นสามารถเล่นเพลงสากลได้
อืม เราตั้งในขิมนั้นไม่ได้
นะ
เราตั้งในขิมให้แบบ
ยังยังกว้างยังยังกว้างไม่พอก็คือ
เสียงอะหมายถึงเสียง
อ๋อเหรอ เอาแล้วก็สั่งทำใหม่ตัวใหญ่ๆเลยให้มันกว้างๆเลยตอนนี้
ช่วง ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่อันนี้นะครับทำทำใหม่แล้วคือผมก็คือคิดเองแล้วก็ก็คือทำแบบเป็นช่วงเสียง
เอาเหรอ
octave เสียงมาใหม่คือ octave เสียงมีเสียงต่ำเสียงกลางเสียงเสียงสูงอีกเนี่ยครับผม
อ๋อ อ๋อ อ๋อคือจำนวนเสียงมันไม่พอไอ้ของเดิมอะว่างั้น
ครับใช่ ใช่ครับแล้วแล้วคีย์มันสามารถเปลี่ยนคีย์ได้เยอะครับผม
อืมอืมเพื่อเพื่อทำเพื่อ
ก็ครับก็คิด เพื่อตอบสนองตัวเองว่าจะให้เล่นเพลงได้หลายๆคีย์
ขอชมหน่อยได้ไหมเอาเอาขิมเข้ามาดูดิ
ครับ
เฮ้ย
นี่นะ
เดี๋ยวนะ นี่ขิมนี่ขิมเขานี่ ประดิษฐ์นะธรรมดาผมว่าเท่าที่ผมเคยเห็นขิมมันตัวประมาณแถวนี้เปล่า
ประมาณนี้ประมาณนี้โดยประมาณใช่ใช่ประมาณนี้
ใช่ไหม นะอันนี้คือคือ
อันนี้เพิ่มมาใช่ไหม
นี่เพิ่มมาเท่าเลยนะถูกไหมฮะธรรมดาขิมมันก็ความกว้างมันก็แค่นี้แหละแต่ไอความลึกของมันเนี่ยใช่ไหมฮะความลึกมันก็จะประมาณครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะครับแต่ที่ที่ที่คุณเป็นประดิษฐ์ออกมาคือคุณดีไซน์ให้มันมีเพิ่มเป็นสองสองเท่า
ใช่ใช่ครับปกติขิมไทยปกติอันนี้ยังมีจะมีแค่เจ็ดหย่องหรือว่าเก้าหย่อง
อ๋อ ครับ
ครับ
อันนี้ครับ
ยองยองนี่คือไอ้นี่
นี่นี่ครับหนึ่งสองนี่ครับแต่แต่
อ่าโอเค
ครับครับ
แต่ของผมก็คือ สิบเก้าหย่องครับ
มีสิบเก้ายองเลย
สิบเก้าครับผมทีเดียวเลย
เออทีเดียวเลยใช่ก็คือมันได้หลายโน้ตโน้ตที่เป็นโน้ตสากลเลย
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ก็ก็มีมีโน้ตแบบโน้ตเอ่อเสียงเครื่องเสียงมาเพิ่มอีกครับผมก็สามารถเล่นได้หลายคีย์มากอย่างเช่นว่า
อืมอืม อืมไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ดึงดึงนี่อะไรดึงดึง
เอ่อเล่น อ๋ออันนี้คือเบรกครับ
ไหน
เบรกนี่เบรกนี่
ที่เอาไว้หยุด เบรกอ๋อตัวเบรก
ครับผม ครับผมแต่แต่แต่
อ่านี่
ไอ้
คือ
เทคนิคเปียโน
นี่ไง
ครับใช่ใช่ครับ
เทคนิคเปียโนอันนี้แบบเปียโน
ใช่ใช่เหมือนเหมือนที่เล่นเปียโนครับผม
อ่า อ่าเปียโนอ่ะเปียโนไปแล้วเราเราดีดใช่ไหมถ้าเราไม่เหยียบไอ้ตรงนี้ปุ๊บมันจะมันจะว้า
เสียงมันจะฟุ้งครับผมจะยาว
วยาวอ่ะสมสมมติไม่เหยียบสมมติไม่เหยียบ
ไม่หยุดนะ ถ้าตีไปเพลงเดียวแล้ว
อ่า อ่าสมมติว่าแล้วตีแบบเหยียบตีแบบเหยียบ
ครับ
อ่าเนี่ย เนี่ยเนี่ย มีความคิดความคิดสร้างสรรค์
แล้วลำไม้ก็ปกติไม้เขาทำไม้ไม้
อ่อนๆเนี่ยนะ
ไม้อ่อน
ไม้ยาว ไม้ไผ่
ไม้ไผ่ไม่ใช่ไม้ไผ่มันต้องดีดๆ
ๆไม้ไผ่
ครับแต่ผม
ไง
แต่นี่เปลี่ยนไปนี่
ไม้มะกรูดครับ
ไม้มะกรูด
ฮะเพราะอะไรพี่เพราะอะไร
มันจะได้ล้างจานสะอาดไงไหม
ไม่บ้าไม่ใช่
เพราะเพราะเพราะว่าถ้าถ้าถ้าเป็นไม้อ่อนจะจะมีจะตีเสียงเบสไม่ค่อย จะจะไม่จะจะไม่
อ๋อไม่กังวาน
เสียงมันต่ำไงเส้นมันใหญ่เส้นมันใหญ่คุณแจ๊ดเส้นมันใหญ่
กังวานครับครับผม เนี่ยประมาณก็คือคือเสียง
นี่นี่นี่มาโชว์มีสิ่งของอยากได้ไหม
ครับ
มีไหม
ไม้ลอยครับอยากได้ไม้ลอยครับ
เอาไปทำไมอ่ะเราร้องเหรอ
เอา ครับก็
เล่นขิมมันจะร้องยังไงอ่ะ
เอาไว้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 ใช้ใช้กับจ่อเครื่องดนตรีหรือว่าใช้ออกนอกสถานที่อะไรเงี้ย
อ๋อ
มันดังไม่พอ
ครับผม
โอเคโอเคได้ได้ได้อ้าวมาไม่น้อย
อ่า
เอ้ยเป็นนี้ด้วยเหรอลำโพงด้วยเหรออ๋อมีไมค์ลอยด้วยมีเครื่องรับด้วยมีลำโพงด้วย
นี่เลยไหม ครบชุดเลย
ครับผม
แล้วมีแดนเซอร์ด้วยเฮ้ย แดนเซอร์ไม่ต้องไปเต้นกับเขาสิเธออยู่อย่างนี้ดีแล้วอ่านี่นะต้องได้คะแนนเกินกว่าเจ็ดสิบคะแนน
เจ็ดสิบ
จะเคยเกินเจ็ดสิบคะแนนนะครับจะได้เอาไปเลยถ้าเกิดไม่ถึงนี่น้องผมเข็นกลับเข้าไปเลยนะเข็นกลับเข้าไปเลยนะ
จบเลย
อ่ะคุณมีอะไรให้น้องเขาบ้าง
มีเนี่ยไม้ลอยมา
มีป่ะไม่ลอยมาเฮ้ย
มาลอย
เออ
อันนี้ไม้ลอยแท้ๆ
เฮ้ย
ไม้ลอยแท้ๆ
รถเทศรถเทศ
ร้องเพลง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 
รถเทศลูก
ชายชายเมืองสิงห์
อาจารย์ก็เลิกเคยเลือกเดียวเด็ด
ถ้าปล่อยไม้ลอยถ้าปล่อยไม้ลอย
ลอยลอย ต้อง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 ร้องต้องวิ่งตามเนี่ย
ใช่ถูกต้องถูกต้องวิ่งลอกวิ่งลอกเดี๋ยววิ่งลอก
นอกนั้นเนี่ยถ้าทำไม่ถึงก็มิโซนะผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ารอมอบอยู่แล้วนะครับ สามพัน บาทนะครับ ไอติมขิมสถานโลกัน
<laughs> พักกันสักครู่ก่อนครับคุณผู้ชมเดี๋ยวให้กลับมาดูคุณไอติมจะโชว์ขิมครับรับรองว่ามันสนุกแน่นอนครับแต่ช่วงนี้ไปหาผู้โชคดีกับดาลี่กันก่อนครับ ดาลี่ Double Action
ช่วงจับชิ้นส่วนกับดาลี่ตีสองดาลี่ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมสนุกกับดาลี่นะคะ โดยการเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ลงบนกล่องเปล่ายาสีฟันดาลี่สูตรใดขนาดใดก็ได้ ร้านค้าเขียนลงบนคูปองแล้วส่งมาที่ตู้ปนเจ็ดสิบเอ็ดปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สามแจกสร้อยคอทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท สองรางวัลทุกสัปดาห์ เดือนพฤษภาคมแจกทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาท หนึ่งรางวัล และรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่สองรางวัลสัปดาห์สุดท้ายนะคะ แจกรางวัลใหญ่ ทองคำมูลค่า สองแสนห้าหมื่น บาท สองรางวัล รวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาท หมดเขตรับชิ้นส่วน สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ วันนี้มาชมกันเลยนะคะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดี ขอเชิญเจ้าหน้าที่เลยค่ะ ผู้โชคดีที่ได้รับสร้อยคอทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทจากทางบ้านได้แก่คุณบุรพาสนั่นประสิทธิ์จากจังหวัดเชียงรายค่ะ ส่วนทางร้านค้าได้แก่ร้านป้าหีบจังหวัดราชบุรีค่ะ รีบๆส่งกันเข้ามานะคะมีรางวัลอีกมากมายรอคุณอยู่ค่ะ
สนับสนุนโดย Smooth E Baby Face Foam Attack ทรี ดี Clean Action หูฟังและอุปกรณ์ไอทีอาซากิ เครื่องดื่มผสมนมเปรี้ยวคาพีสแลคโต
ไอติมขิมสถานโลกัน สิ่งของที่เขาขอมานะครับเป็นไมลอยสองตัวนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับต้องได้คะแนนเกินกว่าเจ็ดสิบคะแนนครับเชิญลงคะแนนครับ
เชิญครับ
ก็ให้ค่ะเพราะว่าพี่เขามีความสามารถแล้วก็เล่นได้แบบว่า balance ลงตัวที่สุดเลยสนุกจริงๆให้ค่ะ
อย่างนี้ก็ต้องให้นะครับเพราะว่าความสามารถเนี่ยทั้งวงเนี่ย สมานเขาเรียกว่าจังหวะจากคน เยี่ยมมากเลยนะครับให้แล้วกันนะ
ให้ค่ะเพราะว่าให้เป็นกำลังใจแล้วก็พี่เขามีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ดีแล้วก็อยากให้คงเอกลักษณ์ความเป็นไทยด้วยค่ะ
เห็นเครื่องดนตรีเขาแล้วถามตัวเองว่าเขาทำทำไมแต่พอเขาเริ่มเล่นปุ๊บรู้เลยเขาต้องการเอาเสน่ห์ของขิมเข้าไปอยู่ในสไตล์ของเพลงทุกชนิด ชื่นชมให้ค่ะ
ผมทึ่งในความคิดและความสามารถเขาครับ ไม่ให้ไม่ได้ครับผมให้ครับเพราะว่าสุดยอดครับทั้งโชว์แล้วก็ อุปกรณ์ที่เขาคิดมาเนี่ย มันทึ่งมากครับ
ก็เป็นอะไรที่แปลกๆดีแล้วก็ มีฝีมือมากยอมรับเลยนะครับว่ามันเล่นยากมากนะผมเคยไปฝึกอยู่ประมาณสามปีนะฮะขิมเนี่ยนะครับแต่ไม่ได้เรื่องเลย คุณสุดยอดมากครับให้ครับ
ให้ค่ะเพราะพี่เขาเล่นเก่งมากค่ะ
ให้ค่ะเพราะพี่เขามีความสามารถประดิษฐ์เครื่องดนตรีได้เองค่ะ
ให้ค่ะเพราะมันแปลกดีค่ะให้ค่ะให้ค่ะ
ให้ครับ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 เพราะพวกพี่เขาเจ๋งมากครับ
ให้ครับเพราะผมชอบไมเคิลแจ็คสัน
เอาละครับทีมขิมไอติมนะครับคะแนนที่เขาทำได้คือ ถึงเจ็ดสิบนะ หนึ่งร้อยคะแนนครับ โอเคและสิ่งของที่ทีมขิมไอติมของเราขอมานะฮะไม่ลอยสองตัวครับ โอเคต้องขอขอบคุณมากนะฮะมาร่วมรายการกับเรานะครับคุณไอติมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณครับ เอาโอเคแล้ววันนี้เวลาหมดพอดีนะครับต้องขอขอบคุณนะฮะดารารับเชิญของเราทั้งหกท่านนะครับคุณจ้าอาสยามคุณทัศน์ณ ตะกั่วทุ่งด้วยนะฮะน้องแก้มกวินตราด้วยนะครับคุณแจ๊สด้วยนะฮะคุณคุณท็อปคุณไทยครับขอบคุณครับ น้องๆครับน้องๆน้องๆนะฮะจะรีบไปติวหนังสือด้วยนะครับน้องๆโรงเรียนสวนอนันต์ครับ
พบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับเกมพันหน้าเอือทอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ